ตำแหน่งนะครับของแพ็ค ตำแหน่งของ pack shot เมื่อกี้ตำแหน่งแพ็คเราอยู่ตรงไหนนะครับ
ก็ตำแหน่งกล้อง
เอาลูกบอลไปตั้งนะครับ ให้ได้ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเป๊ะเลยนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถูเข้าไปถูเข้าไปฮะดูมีสองแสงนะครับ ตำแหน่งกล้องนะครับ อย่าลืมต้องขนาน แต่ว่า อยากจะบอกก่อนนิดนึงเรื่องตำแหน่งกล้อง เมื่อกี้ที่พี่เอกถ่ายนะครับตำแหน่งกล้องอยู่ตรงไหน เอาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเช่นกัน แต่ ความขนาน ของกล้องนะครับ กับลูกบอลต้องเป็นขนานกันนะครับ แต่ตำแหน่ง ที่ถ่าย เมื่อกี้นะครับ ก็ต้องเป็นตำแหน่ง พี่โอมเดี๋ยว เมื่อกี้มีอะไรจะสารภาพน้องๆอ่ะ
อ๋อ คือหลาย ๆ ที่เขาจะมีวิธีการถ่ายหลาย ๆ แบบ บางที่ก็ถ่ายแค่7 stop stop หมายความว่า ค่าของรูปภาพต่างกันนะครับ คือรูปภาพแรกที่ถ่ายเนี่ยคือค่า normal ค่า normal คือเราวัดง่าย ๆ จากสายตาเราเลย เรามองเห็นลูกบอลลูกนี้ แสงประมาณไหน volume ประมาณไหน อันนี้คือ normal 1 stop แรก อีก 6 stop ที่เหลือคือ over จากภาพ normal อีก 3 stop แล้วก็ under ไปอีก 3 stop เป็น 7 บางที่ถ่าย 7 แต่เดี๋ยวของเราจะถ่าย 9 ถ่าย 9 stop คือ over ขึ้นไป 4 under อีก 4 ก็จะได้ค่าแสงเนี่ย ตอนนี้เราเก็บ HDR HDR หมายความว่า High Dynamic Range Image ก็คือ รูปภาพ ที่มีค่าความสว่างและความมืดเนี่ยแตกต่างกันสูง เพราะฉะนั้นค่า over เราเก็บขึ้นไปสูง 4 stop แล้วก็ under ลงมาอีก 4 stop จะได้ค่าที่สว่างมากกับมืดมาก แล้วก็ normal อยู่ในรูปเดียวกัน นะครับ อ่ะ ถ่าย 3 stop แรก
ต้องอธิบาย
พี่ครับถามหน่อย
เรื่องบท
ถ้าสมมุติว่าไอ้พรีเซนเตอร์เราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็ลูกไอ้ตำแหน่งแพ็คมันอยู่ไกลๆเนี่ย
ครับ
มันต้องเอาลูกบอลนี่ไปไกลๆไหมครับ
อันนี้จริงๆแล้วมันพออะลุ่มอล่วยได้ใน ยังไง ถ้าหากว่าเป็นเคสนั้นเนี่ย
ครับ
เป็น wide shot มากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสงอ่ะมันเกิดจากแสงโดยรวมอยู่แล้ว ก็เลยใช้พื้นที่ในบริเวณเดียวกันได้ครับ
อย่างอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้กล้องต่ำเพราะว่า จริงๆเราต้องการเก็บ แสงโดยรวมๆเพื่อมาใช้ เพราะเกิดเราเอาแสงเราเอากล้องต่ำตามกล้องจริงที่ถ่ายเมื่อกี้เนี้ยเท่ากับว่าเราจะต้องถ่ายเสยใช่ไหม แล้วมันเหมือนกับว่า มันไม่จำเป็นต้องขนาด เราก็ตั้งให้มันขนาด แล้วพอเราได้ค่าแสงโดยรวมมาเนี่ยเวลาเราไป render เราก็ได้ค่าแสงนั้นมาใช้อยู่ดีเอาไปทำกับงานอื่นได้อีก
จะมีอันนี้ตารางของ stop เมื่อกี้นี้
Stop ที่บอก
ดูแล้วอาจจะงงๆ
แต่เราสมมุติให้ดู สมมติว่าเราได้ค่า normal ที่ 60 อ่ะนัดพูดเลย
สมมุติ normal มันคือ 60
ค่า normal คือ
สมมติว่า normal มันคือ 60 นะครับ คือเวลาเราถ่ายเราจะใช้เป็นเรียกว่า bracket mode ใช่ไหมคือการถ่าย normal under over ในกล้องเนี่ย ถ้า normal คือ 60 เรากดชัตเตอร์ปุ๊บ บางรุ่นจะออกมา 3 รูปเลย ก็คือ 60 125 แล้วก็ 30 60 คือ normal 125 คือ over 30 คือ under เราจะได้ range ช่วงนี้แหละช่วง 60 ต่อไปเราก็จะไปถ่าย range ช่วง 500 ก็คือ 250 500 1,000 เราก็จะได้ช่วงที่เป็น over เสร็จแล้วก็มาถ่าย 8 ก็คือ 248 เราก็จะได้ครบคือ 2 4 8 15 30 60 จนถึง 1,000 9 รูป
ก็วิธีดู
วิธีดู
วิธีดูชาร์ตนี้นะ อาจจะสังเกตว่าอ่ะแถวนี้เป็นสีน้ำเงินแถวนี้เป็นสีเขียวแถวนี้เป็นสีแดงใช่ไหม ไอ้ค่า normal ที่บอกเนี่ยก็คือค่าภาพปกติที่เราถ่ายภาพแรก สมมุติว่า เราจะต้องดูว่าshutter speed อ่ะเราตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ สมมุติภาพ normal อยู่ที่ 15อีก 2 ค่า shutter speed ที่เราจะใช้คือ 125 กับ 2 แต่ถ้าเกิดค่า shutter speed อยู่ที่ 60 แถวนี้นะ เราก็ใช้ 500 กับ 8 อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆต่ำลงมาจริง เราก็ต้องดูเนี่ยอย่าง 250 นะ เป็น 30 2,000 วิธีมองมองเป็นแถวเป็นคอลัมน์อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดได้ 4 อย่างเงี้ยจะแปลกแล้ว
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคำนวณออกไปอีกได้ แต่ว่ามันยุ่งยาก มันอาจจะผิดเพี้ยน เขาจึงทำชาร์ตมาให้แค่นี้ ในพวกนี้
อย่างที่บอกไปคือเราต้องล็อกทุกอย่างหมด
อืม
เรื่องของ f stop เรื่องของ ISO white balance
ใช่ล็อกไว้
ล็อกหมด
ปรับที่แค่ speed shutter
แล้วก็ ปรับให้อยู่ในช่วงนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆ สมมุติเราไปได้อยู่ที่ 2 เนี้ย ไปปรับค่าอื่นช่วย ปรับ f stop ปรับ ISO
เออปรับ ISO ช่วย
ขึ้นมาเพื่อให้ shutter speed เราอยู่ที่ช่วงที่มันถ่ายง่าย
ค่า normal ให้มันอยู่ช่วงที่มันสามารถ อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่มันสามารถถ่าย under over ได้อยู่
ใช่ หลักการง่าย
แล้วถ้ากลางคืนกับกลางวันนะครับต่างกันไหมเวลาถ่าย
จริงๆกลางคืนมันไม่
จริงๆกลางคืนมันก็อย่างที่บอก
ๆ เหมือนกันครับ
speed shutter เปิดค้างนานพอสมควร
แต่ส่วนมากกลางคืนก็ไม่ใช้หรอกเก็บแสงอ่ะเพราะว่า
ใช่
มันกลางคืนก็ จะเก็บอะไร
แต่จริงมันถ่ายได้นะ
นอกจาก reflect
แต่ว่าคือมันจะไม่มีตารางสมบูรณ์แบบอย่างนี้ออกมา อันนี้คือค่า normal กลางวันที่เขาถ่ายทั่วไป แต่กลางคืนที่เห็นมีอยู่อ่ะมันก็เปิด
กลางวันจะดีกว่า
B ไว้อ่ะ shutter B แล้วคำนวณค่าเวลาเองว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ได้มืดตึบ
อีกทีหนึ่ง โอเค ลองถ่ายให้ดู
แล้วก็จากกล้องเนาะ เราก็จะใช้โหมด
งง
bracket
ใช่ไหม
รู้จักปะ bracket mode งงใช่ไหม
งงงตรงไหนครับ
ถามเลยถามเลย คืออันนี้อธิบายเหมือนก็คือเราเข้าใจ อ้าว
คืองงทั้งหมดเลยใช่ไหม
ตัวเลข
สรุปสั้นๆรอบนึงได้ปะคะ
Shutter speed ครับ
เอางี้
เพราะว่ากล้องมันจะมี shutter speed
ดูเลขตัวหลังอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วก็
ง่าย
ISO เราก็ปรับพื้นฐานมาอยู่ 200 ก็ได้
คือตัวเลขตาม
ใช่
ใช่ในกล้องมันจะเป็นเลขนี้เลย
อันนี้ speed shutter
เป็นค่าเดียวที่เราปรับนะ นอกนั้นเวลาเราใช้ถ่ายเราจะไม่ปรับเลยเราจะล็อกไว้ค่าเดิม
ก็คือใช้โหมด manual
โหมด manual
เราปรับได้แค่ เวลาถ่ายพวกเนี้ยปรับได้แค่ speed shutter อย่างเดียว speed shutter ที่บอกก็คือเราควรที่จะพยายามให้ถ่ายภาพ normal ออกมาแล้ว speed shutter อยู่ที่ 125 หรือ 60 จะดีที่สุด
ง่ายสุด
อนุโลมให้ได้อย่างมากก็แค่ 15
เอาง่าย
ทำยังไงก็ได้อะให้ถ่ายรูปออกมา normal ที่ speed shutter 15 ถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปปรับค่า ISO ช่วย ไปปรับรูรับแสงช่วยเอา แต่ speed shutter ห้ามเปลี่ยน
ถ่ายเป็นไฟล์ RAW ไว้ได้ไหมหรือว่า
จริงๆไฟล์ RAW ก็มันก็ไม่สมบูรณ์แบบเท่านี้
ใช่เพราะว่าไฟล์ RAW มันจะก็แค่3ถูกป่ะ อันเนี้ยเราต้องการ 9 เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆถ่ายเป็น JPEG ไปก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรวมเอา 9 รูปเนี้ยไปรวมเป็นรูปเดียว ก็คือ HDR
พอได้ normal ที่ 15 ใช่ไหมอันนี้คือเริ่มต้นเลย ได้ภาพ normal 15 แล้ว เราถ่ายภาพ normal อย่างภาพแรก และเราต้องการอีก over อีก 4 stop under อีก 4 stop ก็กลายเป็น 9 stop เพราะฉะนั้นหลังจากได้ค่า normal ที่ 15 แล้ว ถ้าหากว่ากล้องใครมันไม่สามารถกด 1 รูปออกมา 3 ภาพได้เลย normal อะไรเงี้ย เราต้องไล่ทีละรูป เพราะฉะนั้นรูปต่อไป สมมติว่าเราถ่าย under ก่อน normal ที่ 15 ก็ถ่าย under ที่ 8 ปรับ speed shutter ไปเราเหลือ 8 นี่รูปหนึ่งเหลือ 4 2 แล้วก็ 1 เท่ากับว่าได้ under อีก 4 stop แล้ว ทีนี้มาถ่าย over มั่ง ก็ขึ้นมาเป็น 30 60 125 แล้วก็ 250 ได้ 9 stop ครบแล้ว เนี่ย ง่ายๆเลย
9 shutter speed
ได้ 9 stop ยังมีใครงงอยู่ไหม
คือได้อันไหนก็ถ่ายลงไป 4 ถ่ายขึ้นมา 4
แค่นั้นเอง พี่เล็กถ่ายครับ
ถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายเลย
ก็กล้องรุ่นใหม่ก็จะมี bracket mode นะครับ bracket mode เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดในการเรียกว่าการถ่ายแบบคร่อม นั่นคือปกติแล้ว นี่ก็ดังแล้วมั้ง นี่นั่นก็คือพอถ่ายไปหนึ่งครั้ง ครั้งแรกก็เป็น normal normal ของค่า shutter speed นั้นนะ แล้วพออีกครั้งหนึ่งตามกล้องเนี่ยมันก็จะกำหนดว่าจะเป็น under หรือ over แล้วแต่ชนิดของกล้อง under ก็คือ มืดลง over คือสว่างขึ้น อธิบายง่ายๆ เราก็จะใช้โหมดนี้กัน แต่ขั้นแรกเราต้องหาค่า normal ของมันก่อน
อาจจะถ่ายภาพ normal ก่อนเราจะดูว่าเนี่ยน่าจะเป็น normal
จออัดจะเละ
ถ้าใครงงเดี๋ยวถ่ายเสร็จปุ๊บเดินมาดูที่กล้องได้เลยนะค่า normal
หรือว่าเอาโน้ตบุ๊กมาต่อให้ดู เดี๋ยวมันก็
ได้ไหม
ต่อได้เสียเวลาเสีย อันนี้ก็จะที่พี่โอมสอนเมื่อกี้ให้มันอยู่ตรงกลางใกล้หน่อย เต็มเฟรมนะครับ พอดีอันนี้กล้องนี้มันอาจจะไม่เต็มเฟรมเท่าที่ควรที่จริงมันเต็มเฟรมได้มากกว่านี้ มาดูก็ได้มาดูก็ได้ เราจะได้ถ่ายไปพร้อมกัน จะเต็มเฟรมได้มากกว่านี้
เหลือได้นิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะไป crop ทิ้งอยู่แล้ว
เหลือได้นิดนึงเดี๋ยวไป crop ทิ้งแต่จริงเต็มเฟรมได้มากกว่านี้แต่พี่ไม่อยากเอาเข้าใกล้ละเดี๋ยวจะใกล้ไป แล้วเดี๋ยวตรงนี้ค่าเลข stop อันนี้คือ shutter speed ค่านี้
เอามันนวดนอน
นี่ แต่เดี๋ยว อ่ะอันนี้คือ ISO 200 นะ นอกนั้นไม่ปรับ อันนี้เป็นโหมด manual ทีนี้จะมาถ่าย normal ก่อน แสง normal แป๊บนึงขอเร่งก่อน มันมีเท่าไหร่นะบ้างนะ พี่นัทขอดูชาร์ตหน่อย
นี่อยู่ที่
อ้าวไปไหนวะ
อยู่นี่ อ่ะ60 30
อ่ะมาช่วยกันดูว่านี่ normal หรือเปล่า นี่ใกล้เคียงกับที่เรามองตาเราหรือยัง ใกล้เคียงไหมนัทช่วยกูดูดิ ช่วยกันดูให้กันดู เพราะแสงจากจอมัน อ่ะกดดู normal ยังหรือมืดไปอ่ะ นี่ อันนี้ที่ผมปรับเมื่อกี้คือ สังเกตว่า นี่คือ 60 shutter speed
ก็คือตามตารางนะพี่ที่ถ่ายเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ตาม ที่ถ่ายเมื่อกี้
ปรับขึ้น
เพราะว่าเวลาถ่ายจากกล้องเนี่ย อันนี้โหมดของกล้องแต่ละอันมันจะมีบอกว่าอันนี้คือ over ไปนะ แสงไปทางนี้ ลบก็คือ under ไปแต่ผมก็ให้มันอยู่ตรงกลางๆก็ได้ แล้วแต่ตาคนก็ได้แต่สังเกตง่ายๆแบบเมื่อกี้ ก็อยู่ที่ 60ละส่วนไอ้ค่านี้เราจะไม่ปรับแล้วนะ ตรงนี้เราจะไม่ปรับแล้วเราจะปรับแค่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้ได้ค่า normal แล้ว อันนี้เมื่อกี้ถ่ายภาพเดียวให้ดู ซึ่งเราจะไม่ใช้ เดี๋ยวถ่ายเก็บทิ้งก่อน อ่ะใช้มือตัวเองให้ดู อันนี้คือไม่ใช้ละ mark ไว้ อ่ะทีนี้เราจะมาตามนี้ละ ปรับเป็นโหมด bracket mode bracket mode เนี่ยแล้วแต่กล้องนะ สังเกตว่าตรงจอตรงนี้ นี่มันมีโชว์ป่ะวะ
BKT
BKT ตรงนี้มันจะบวกลบตรงกลางนี่สัญลักษณ์แบบนี้ บวกก็คือ over ไป ลบคือ under ไป อ่ะใช้ 3 ภาพ 3F นี่คือโหมดนี้ละ
แคนนอนเรามีไหม
ใช่
แคนนอนเยอะ
Canon ก็มีครับ มีหมด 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 ไม่ใช่แค่นิกอน อ่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะถ่าย
ไม่เคยใช้อ่ะ
ต้องไม่มีคนใช่ไหม แล้วเราจะใช้
ทีนี้ต้องเคลียร์